แล้วมื้อเช้านี้ มื้อเช้านี้สีได้แลกเนาะแลกไปอ่า แลกไปแล้วแหละถือเขาโกงทุกคนตายแล้ว เกิดเก็บของสีก็คืออ่าหมื่นห้าเนาะทุกคนเนาะหมื่นห้า และอ่ามื้อวานนี่แหละ เอฟ ซี ก็ได้โอนมาให้อีก สองพันนะนะ แล้วพอดีเป็นหมื่นเจ็ด นั่นแหละสีแหละอยาก อยากแลกเป็นเกิดกี่ไว้ แต่มาโอนมื้อเช้าดิทุกคนสีค่ะมื้อเช้าดิเห็นเราแซดมา แซดมาแล้วก็โอนเรียบร้อยทุกคนหมื่นเจ็ด
กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องสองฝั่งไทยลาวนำกันเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวขี้ดื้อจะพาทุกคนหรือว่าพา เอฟ ซี ไปติดตามรับชมคลิปสาวลาวถูกหลอก โดยที่อ่าสูญเสียเงินไปจำนวนเงิน ทั้งหมดทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเนาะ ก็คืออ่าสาวลาวท่านนี้ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะสาวสีไส้บัวทองเป็นยูทูบเบอร์ลาวคนหนึ่งเนาะ ก็คือมีอ่า เอฟ ซี คนไทยท่านหนึ่งเพิ่นโอนเงินเพื่อที่จะสนับสนุนส่องสาวสีไส้บัวทอง เป็นจำนวนเงิน สองพัน บาทในการอ่าทำคลิปเนาะและก็บวกกับเงินที่เพิ่นหาด้วยน้ำพักน้ำแรงเพิ่น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรวมกันแล้วเป็นอ่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เพิ่นได้โอนเข้าไปในบัญชีมาหรือว่าบัญชีของ call center ประมาณนี้เนาะโอนเข้าไปเพื่อที่จะแลกมาเป็นเงินกีบหมุนใส่ในชีวิตประจำวันเนาะโอนเข้าไปทั้งเบิด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท อ่าเพื่อเพิ่นที่หูโตอีกที่หนึ่งว่าเป็นอ่าแก๊ง call center หรือว่าพวกที่ต้มตุ๋นหลอกเอาเงินเนาะก็จนค่ำแล้วเพราะว่าเพิ่นโอนเข้าบัญชีเขาแล้วเพื่อที่จะให้เขาโอนจากบัญชีอันบาทมาเป็นเงินกีบมาเพิ่นแลกเปลี่ยนประมาณนี้ ก็จนค่ำแซทหาเฮ็ดทุกวิธีทางเขาก็บ่ตอบนะทุกคนเพิ่นก็ได้ออกมาอธิบายก็ฮ้องไห้ทั้งน้ำหูน้ำตาเนาะ กะคลิปนี้บ่าวขี้ดื้อกะขออนุญาตนำต้นฉบับเพิ่นนำเด้อสาวสีไส้บัวทองเดี๋ยวบ่าวขี้ดื้อจะขึ้นรูปให้พี่น้องได้เข้าไปติดตามหรือว่ารับชมคลิปต้นฉบับเพิ่นได้เนาะคลิปนี้บ่าวขี้ดื้อกะอ่านำมาเพียงบางช่วงบางตอนนะทุกคนหาก เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมอยากจะรับชมคลิปเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวขี้ดื้อจะอ่าทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คอมเมนต์เนาะทุกคนเข้าไปติดตามรับชมคลิปเพิ่นได้เนาะไปติดตามรับชมคลิปพร้อมกันเลยทุกคน
แล้วก็สีก็สิมาบอกข่าวหายของสีเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งว่าเมื่อวานนี้ เอฟ ซี เนาะก็คือไอเสือเพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้เนาะทุกคนสีก็แบบรู้สึกดีใจจนแบบเขินบรรยายแบบอ๋อบ่คิดเลยว่าเราสิโอนเงินมาให้เนาะทุกคนเนาะสีก็ดีใจเพิ่นว่า อยากสนับสนุนอ่าอยากให้สีเฮ็ดซองอ่าเฮ็ดคลิปดีๆเนาะแบบเฮ็ดอาหารไม่อยากลงคือเก่าเลยทุกคน แต่ว่ามื้อนี้ก็มีข่าวหายทุกคนเนาะอ่า ก็คืออ่า มื้อเช้านี้ มื้อเช้านี่แหละสิก็ได้อ่า แลกเงินทุกคนอยากแลกเงินแต่นะแบบอยากแลกเอาเงินกีบไว้อะนะทุกคนเพราะว่าสิก็แบบ มันเป็นเงินบาทเนาะเงินบาทถ้ากะโอนได้ลาวกับบ่ได้ทุกคนมีแต่แลกเนาะแลกเป็นเงินกีบ และมื้อเช้านี้ มื้อเช้านี้สิได้แลกเนาะแลกไปอ่า แลกไปแล้วแหละถูกเขาโกงทุกคน ตายแล้ว บ่คิดสิก็แบบ ทุกคน สิเคย ที่เคยอ่ะถูกโกงมาหลายเทื่อแล้วได้ แต่ว่าสิบ่จื้อ บ่จื้อบ่จำ <laughs> บัญชีก็เป็นเงินอ่าเป็นเงินบาทเนาะทุกคนก็คืออ่าธนาคารไทยพาณิชย์ ทุกคนน่าสิสงสัยเนาะเป็นหยังสิคือมี อ่าบัญชีไทยเนาะทุกคนเนาะอ่าเพราะว่าสิไปเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทย ตอนอ่าปี สองพันสิบเก้าทุกคนจนฮอดสองพันยี่สิบเอ็ดนี่แหละแล้วก็สิก็กลับมาบ้านแล้วก็ ตอนที่สิไปเฮ็ดก็คือเฮ็ด เอ็ม โอ ยู ไปเนาะก็สามารถเปิด เปิดบัญชีได้ทุกคน นั่นแหละอ่ะ เมื่อวานนี้เออเมื่อเช้านี้สีแลได้อ่ะอยากแลกเงินทุกคนอันนี้ก็คือเป็นเงินเก็บของสีเนาะตั้งแต่ ตั้งแต่ที่สีอ่ะ เฮ็ดเวียกมาแต่ไทยอยู่เลยทุกคน เป็นจำนวนเงินอ่ะ หมื่นเจ็ดนะทุกคนออกก็คือ สิบเจ็ดพันนั่นแหละสิกะ ตั้งใจว่าเสียน เงินเก็บของสีก็คืออ่ะหมื่นห้านะทุกคนเนาะหมื่นห้า และอ่าเมื่อวานนี่แหละ เอฟ ซี ก็ได้โอนมาให้อีกสองพันนะนะ แล้วพอดีเป็นหมื่นเจ็ด นั่นแหละสิแหละอยาก อยากแลกเป็นเงินกีบไว้ อยากแลกเป็นเงินกีบไว้นั่นแหละเมื่อเช้านี่แหละ ก็ได้แซดแซดเด็ดตั้งแต่เมื่อวานเลยทุกคนแต่ว่าสีก็บ่ได้เอ่อบ่ได้เซ็กเครดิตจะดีนะ บ่ได้เช็คเครดิตว่าเออเป็นเป็นบัญชีลาวอีหลีบ่หรือว่าแนวใดหั้นนะทุกคนเราก็เบิ่งโปรไฟล์ก็คือแบบเออคือดูดีเนาะทุกคนเนาะแล้วก็แบบสลิปโอนก็คือว่างามอะนะสีก็เลยแบบบ่ได้เอะใจหยังเลยก็คือมื้อวานนี่ก็ มื้อวานนี่ก็แชตหาเดียวได้แชตแชตแชตแล้วก็อ่าสีก็แบบสีก็บ่กล้าโอนก่อนหั้นนะเราก็บ่บ่โอนก่อนสีก็ว่าปัดไปว่าเออ ถ้าว่า เจ้าบ่กล้าโอนเท่ากับบ่กล้าโอนก็มีแต่บ่โอนเนาะมื้อวานนี่หั้นนะตกลงกันแล้ว และแหละมื้อมื้อคืนนี้เพิ่นก็แชตมา แชตมาแล้วสิก็ สีก็ได้ตอบไปก็คือยังบ่ได้โอน แต่ว่าโอนมื้อเช้านี้ทุกคนสิค่ะมื้อเช้านี้เห็นเราแชตมา แชตมาแล้วก็โอนเรียบร้อยทุกคนหมื่นเจ็ด เงินที่สีเก็บเก็บตั้งแต่โดนทุกคนก็เป็น เงินที่สีเก็บตั้งแต่โดนหาหมื่นห้าและแหละมื้อวานนี้ เอฟ ซี เพิ่นโอนมาให้ทุกคน สองพัน ก็ได้โอนไปโอนไปแล้วแหละ แล้วแหละคือว่าแบบเขาอะ หน้าตอบอะนะทุกคนสีก็ได้แชทไปแชทไปโทรไป ตอนประมาณหกโมงนี่แหละหกโมงก่อนที่สีจะมาดังนี่เนาะ ก็บ่โดดปานใดตอนนี้ก็คือยังบ่ได้เฮ็ดกินเลยทุกคนแล้วก็บอกอีเวแล้ว แล้วว่าเอออย่าว่ะหาเอาใหม่นะทุกคน แบบสีสีรู้สึกเสียใจอะนะแบบ เงินเงินที่ไอเสือโอนมาให้อะนะแบบ เอฟ ซี เอฟ ซี โอนมาให้สองพันแล้วภาษีเอาไปเฮ็ดแบบ ถือกับกูบอกซับแล้วทุกคน บัญชีเป็นอ่าบัญชีอ่า ไทย อ่าบัญชีอะนะทุกคน บัญชีเป็นบัญชีกสิกรเนาะชื่อว่าหยังวะถนอมศักดิ์แม่นหยังแหละ อ่าแล้วก็สีแล้วได้โพสต์ลงกลุ่ม โพสต์ลงกลุ่มท่าแขกนั่นแหละมีอ่า คนเมนต์ทุกคนแบบคนคอมเมนต์ว่าเป็นบัญชีม้าเป็นบัญชีม้าก็คือบัญชีที่แบบ เขาโอนเขาโอนไปแล้วแบบบ่สามารถนำได้อะนะทุกคน ถ้าว่าสิอยากไปแจ้งความก็คือข้ามไปฝั่งนครพนมเนาะไป แจ้งกับอัน ตำรวจ ตำรวจอยู่ไทยพู้นแหละทุกคน อยู่ลาว อยู่ลาวก็แจ้งได้แต่ว่าสิบ่มีข้อมูลดอกอ่าบ่มีข้อมูลอ่าผู้ที่ว่าสิโอนนำ เพราะว่าเขาอะ สร้างสร้างเฟซปลอมทุกคนสร้างเฟซปลอมแล้วก็อ่าเป็นบัญชีแบบบัญชีแบบเป็นบัญชีการค้าหั้นนะบัญชีหยังว่าเขาเอิ้นอะ ร้านค้านี่แหละ สิก็เชื่อทุกคนเลย เชื่อแต่ว่าสิก็เคยถูกโกงมาแล้ว เทื่อหนึ่งแล้วก็ถูกระงับบัญชีเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามีอะเทื่อทำอิฐแหละก็ถูกโกงสไตล์การแลกเงินบ่นี่แหละคุณเอ้ย แลกเงิน แลกเงินก็คืออ่าโอนบาทไปให้เขาแหละให้เขาโอนกีบมาให้ไปเนี่ยนะทุกคน แล้วก็เทื่อที่สองก็คืออ่าถูกหมู่เนาะถูกถูกหมู่ไปโกงคนอื่น เอาบัญชีสีไปโกงคนอื่น แล้วก็ถูกระงับบัญชีไปก็ประมาณสองอาทิตย์นี่แหละทุกคนตอนนะคะตอนซีก็เคยอัพอัพลงในอันลงว่าสีไปอันไปไทยอีกครั้งอะทุกคน <laughs> ว่าตอนนั้นแหละไปนครพนมอะแล้วก็เทื่อที่สามนี่ก็ถูกอีกทุกคน <laughs> สีบ่เคยจื้อบ่เคยจำเลยเนาะทุกคนเนาะสีมาเสียใจที่ว่าเมื่อวานนี้ เอฟ ซี ไอ ไอ เอฟ ซี เพิ่นสนับสนุนซองสีไป สองพันนะทุกคนนั่นแหละมามื้อนี้ผัดถูกเขาโกงไปซ้ำนี่ก็คือเป็นเป็นเงินเก็บของสีเนาะทุกคนเนาะสีก็บ่ได้ใช้บ่ได้จ่ายแบบเก็บออมไว้นั่นแหละเมื่อเช้านี่แหละว่าอยากอ่าแลกไว้หั้นนะอยากแลกเป็นเงินกีบไว้เพราะว่าโอนเป็นเงินบาทบ่ได้ทุกคนเอ้ยสีเสียใจเพราะว่า ไอ เอฟ ซี เพิ่นสนับสนุนมาและบัดสีบัดถูกโกงซ้ำเลยนะเป็นเพราะโตสีเองทุกคนเลยแบบบ่บ่ระมัดระวังอะไรก็บ่เคยจื้อบ่เคยจำเอาใหม่เด้อทุกคนเนาะสู้เอาใหม่ทุกคนสีก็เสียสิเก็บไปอัดคลิปต่อเลยเนาะสู้ต่อไปทุกคนขอบใจอ่าไอ้เสือหลายๆเนาะที่ว่าโอนเงินมาสนับสนุนสีเป็น เอฟ ซี แบบ เอฟ ซี คนทำอิฐเลยที่ว่าสนับสนุนสีนะทุกคนเนาะ
ก็เป็นจั่งใดพี่น้องหลังจากที่ได้รับชมคลิปอ่าสาวสีไซบัวทองจบลงไปแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นการอ่าสิว่าลาวต้มลาวก็บ่แม่นเนาะเพราะว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เพิ่นบ่ฮู้ว่า แต่ว่าเงินที่เพิ่นโอนเข้าไปนี่เป็นบัญชีไทยเนาะเพิ่นโอนจากบัญชีไทยที่เพิ่นเคยมาอ่าทำงานในประเทศไทย ທີ່ຫຼາຍປີແລ້ວເນາະ ເພິ່ນມີບັນຊີຂອງໄທ ເພິ່ນໂອນເຂົ້າໄປບັນຊີໄທອີກບັນຊີໜຶ່ງ ແລ້ວກໍເພື່ອທີ່ຈະໃຫ້ເຂົາອ່າປ່ຽນເປັນເงิນກີບນະພີ່ນ້ອງ โอนเข้ามาบัญชีเงินกีบของเพิ่น เพื่อที่จะหมุนใช้ในชีวิตประจำวันนั่นแหละ แต่ว่าบ่เป็นคือคิดเนาะ ถูกหลอกซุมื้อนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันมีหลายรูปแบบหลายช่องทางแฮงเลยพี่น้องเอ้ย อ่าสูญเสียไปอยู่หมื่นเจ็ดพัน บาทเนาะเพิ่นก็ได้ก็ ขอแสดงความเสียใจนำเพิ่นเนาะหวังว่าเทื่อหน้าเพิ่นก็คงจะรอบคอบอิหยังดีขึ้นกว่านี้เนาะ คลิปนี้บ่าวขี้ดื้อก็จะจบลงเพียงส่ำนี้เด้อก็ขอบคุณแล้วก็ขอบใจ เอฟ ซี ท่านผู้ชมเบิดสุผู้สุคนเนาะแล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือขอบคุณอ่าต้นฉบับเพิ่นนำเนาะสาวสีไส้บัวทอง ขอบคุณครับ